พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิเอาข้อความดีๆนะครับ ที่น้องโกกิได้เว้าไว้นะครับ ผมบอกเลยว่านั่นมันคือความจริงนะครับ น้องโกกิวางไหนครับพี่น้อง ได้โพสต์ข้อความเนาะครับ บอกว่าบนโลกใบนี้ คนบ่นินทาเราเลย บ่มีดอก สิให้ทุกคนมักเฮาก็เป็นไปบ่ได้ ต่อให้เฮาเฮ็ดดีแค่ไหน คนก็อาจบ่ชอบเฮา ต่อให้เราทำดีที่สุดแค่ไหน ก็ยังอาจบ่ดีพอสำหรับใครบางคน การพยายามทำให้ทุกคนฮัก การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเปล่า สุดท้ายแล้วเป็นแบบที่เราเป็นโดยบ่ทำลายคนอื่นก็พอ ผมว่าเป็นบทความนะครับ หรือว่าคำโพสต์ที่ได้ใจเป็นอย่างมากครับ คนเฮาก็เข้าใจนะครับว่าการนินทาหรือว่าการสิเฮ็ดให้คนอื่นพอใจ มันเป็นไปบ่ได้ครับ อย่างผมเว้านี่ บางคนก็พอใจ บางคนก็บ่พอใจ อันนี้ก็บ่เป็นหยังครับ ให้เกียรติทุกคนครับ อ่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้โกกิแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านครับ ทุกอย่างทุกเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะครับ ทุกคนก็คงสิเห็นนะครับ อุปสรรคที่ผ่านมา ขนาดความจริงที่มันปรากฏอยู่นะครับ คนเฮาบางเทื่อเด้อครับ มันบ่ได้รับรู้เรื่องจริง บางคนก็ถูกปิดหูปิดตานะครับ บ่ฮู้ว่าสิเชียร์จั่งใด ผู้ใดกันแน่ ก็ย้อนว่าความเข้าใจผิดนะครับ มันแล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนครับ มันก็เลยเฮ็ดให้คนเฮามีความคิดที่แตกต่างกัน คำเว้านี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมมักครับ ในสิ่งที่เว้าออกมานี่ มันก็คงสิเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ในจิตใจ ถามว่าจิตใจดีบ่ คนที่จิตใจดีครับ ถึงเว้าออกมาได้ บางเทื่อนะครับ มันกลั่นจากความรู้สึกของเจ้าของนะครับ ที่รู้เห็นแล้วก็รู้ความเป็นจริง สิ่งที่เป็นมาโดยตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องพี่ชายนะครับ โอ้ ผ่านมาได้ก็ถือว่าเก่งนะครับ อืม แล้วโพสต์นี้นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมบอกเลยว่าเว้าเป็นเสียงเดียวกันครับ บอกว่าน่ารักแล้วก็จริงที่สุดนะครับ นี่แหละครับ บางคนก็บอกว่าต่อให้คุณเป็นคนดีมาแค่ไหน คุณก็อาจกลายเป็นคนบ่ดีในเรื่องเล่าของคนที่บ่ชอบคุณอยู่ดี นี่ครับ มันเป็นข้อคิดและก็มุมมองที่ดีนะครับ ในการที่สิให้บางคนนะครับ ได้เข้าใจได้รู้นะครับ บ่แม่นว่าหูหนวกตาบอดไปเรื่อย สิ่งใดก็ตามนะครับ ถ้าเฮาคิดถ้าเฮาเห็นนี่ มันก็ต้องเบิ่งความเป็นจริงครับ สิ่งที่มันปรากฏขึ้นทุกมื้อนี้เนี่ย มันยิ่งแสดงให้เห็นเรื่อยครับ ก็อย่างที่บอกล่ะครับ ถ้าคนบ่มักเฮา จั่งใดมันก็บ่มักอยู่ดีครับ แม่นเฮาสิเฮ็ดตัวดี หรือพยายามสิเฮ็ดดีขนาดใด มันก็บ่มองว่าเฮาดีดอกครับ มันก็มองแค่ส่ำนั้นซื่อๆ คนถ้าสิเว้าถ้าสินินทาบ่ มันก็เว้าอยู่วันยังค่ำครับ มันบ่ว่าสิเฮ็ดดีแล้วให้กลับมอง หรือว่าเบิ่งจุดดีๆของเฮาดอกครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปหวังในคนที่คิดต่างนะครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิคิดซะ นั่นล่ะครับ เห็นบ่ผู้ใหญ่บ้านเล่าถึงบอกล่ะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิคิด บ่ได้บังคับผู้ใด หรือว่าสิให้ผู้ใดไปว่าผู้ใด นี่ครับ มันก็ต้องออกมาแบบนี้ล่ะครับ ความคิดต้องเป็นแบบนี้ครับ หยังก็ตามนะครับ การที่บ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน นั่นล่ะมันดีที่สุดครับ เฮาอยู่ในมุมของเฮาดีกว่าครับ เฮาเฮ็ดของเฮาดีกว่า เดินหน้าต่อไปครับ แม่นหยังก็ตามครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ เฮาก็ต้องอยู่กับงานดีกว่าครับ สู้ต่อไปครับ โตเกียว เฮ็ดผลงานอิหยังออกมาให้มันดีๆ ให้สู่พี่น้องได้เบิ่งครับ ที่ผมเว้ามานี่เนาะครับ บ่ว่าสิก่อนหน้านั้นก็ตาม บางคนก็สิว่า เออ ผมเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสี ขี้กระปอมนั่นเองครับ ก็บ่เป็นหยังครับ สีใดก็ตาม ก็แล้วแต่สิคิดนะครับ สิติดตามหรือบ่ติดตาม มันก็บ่แม่นเรื่องที่ผมต้อง ไปว่าผู้ใดนะครับ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่ติดตามมาก่อน หรือว่าฟังแล้วบ่อยากติดตามก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็สิเว้าในมุมมองของผมต่อไปนะครับ ผมสนับสนุนไผผมก็สิสนับสนุนคือเก่าครับอ่าสิ่งที่เว้ามาตลอดนะครับ เรื่องราวอิหยังต่างๆนี่เออทุกคนก็ฮู้สิว่าผมก็บ่เป็นหยังครับ แต่ผมก็สิเว้าแบบนี้คือเก่านี่คือมุมมองของผม ผมเป็นโตของผมเองครับ ผมเชียร์ผู้ใดผมก็สิเว้าไปจั่งซั้นสนับสนุนไผก็สนับสนุนไปจั่งซั้นนะครับ จั่งผู้ใหญ่บ้านนี่ ผมก็เป็น เอฟ ซี ลาวผมก็สิเว้าจั่งซี้คือเก่านะครับ ส่วนคนอื่น หรือว่าผู้ใดที่เว้าบางเทื่อมันเกินเลยอันนั้นก็แล้วแต่ครับ ผมผ่านแล้วผมก็ผ่านไป ผมบ่ได้มาสนใจครับ นี่แหละครับคือตัวของผมเอง แล้วก็ผมเว้าเองนะครับ สิพอใจหรือบ่พอใจ อันนั้นก็อย่างที่บอกแหละครับ ผมบ่บังคับหรือว่าว่าให้ผู้ใดนะครับ นี่นะครับ คือเรื่องราวต่างๆนะครับ มันก็เกิดขึ้น มันก็ผ่านไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ผู้ใดสิเก็บมาใส่ใจ เอามาหนัก แบกไว้บนบ่า อันนั้นก็แล้วแต่ครับ ความดีสิ่งที่เฮาเฮ็ดมันเห็นเองครับ เป็นประจักษ์เองครับผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดให้ฮู้เองครับ นี่แหละครับ บทพิสูจน์ของคนนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนครับ